ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับวันนี้ เราจะได้มา ดูมาชมครับกันครับเกี่ยวกับ อ่างเก็บน้ำ แม่น้ำเลยนะครับ ตั้งอยู่ที่ ตั้งอยู่ที่ ตั้งอยู่ที่บ้านสวนปอนะครับ ตำบลแก่งศรีภูมิอำเภอภูหลวงจังหวัดเลยนะครับ ครับ มาดูครับมาดูฟูจิเมืองไทยครับ ฟูจิเมืองไทยจังหวัดจังหวัดเลยครับฟูจิเมืองเลยนะครับ ตรงบริเวณด้านหน้าผมนะท่านผู้ชมนะครับดู จะงดงามมากครับฟูจิเลยนะครับ อยู่ที่อำเภอภูหลวง จังหวัดเลยนั่นเองนะครับ ด้านนี้อ่างเก็บน้ำนะครับอ่างเก็บน้ำ เลยนะครับตั้งอยู่ที่บ้านสวนปอนะครับ อำเภอภูหลวงจังหวัดเลยนั่นเองงดงามมากทีเดียวนะครับ อ่ะเรามาถ่ายรูปกันก่อน
ครับอ่างเก็บน้ำเลยเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระบรม ชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช พระบรมราชบพิตร ได้พระราชดำริ สร้างโครงการ เขื่อน เก็บกักแม่น้ำเลย นะครับเพื่อให้ราษฎรในลุ่มแม่น้ำเลย ได้เพาะปลูกกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น บ้านสวนปอบ้านนาดินดำหมู่บ้านตำบลแก่งศรีภูมิตำบล หนองคัน หนองเอียนแกงบงนะครับ ได้ทำการเกษตรกันนั่นเอง และก็แถวตำบลภูหออำเภอภูหลวง อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ และก็ตำบลถ้ำผาปิ้งนะครับได้ใช้น้ำกันตลอดทั้งปีนั่นเอง
ไปแผนนี่แข่งมาไหน
อันนี้รับส่งฟรีครับ
รับส่งฟรีบ่
ครับ
เราไปกินอาหารที่นู่นมองไหน
ครับไปกินอาหารอยู่แพครับเพราะว่ามันเป็นร้านอาหารอยู่
อ๋อไปงั้นเราก็ไปไปตามกันไป
ครับผมครับ
ตามกันไป ตอนนี้เราก็จะลงแพมาแล้วนะครับตอนนี้ครับ ล่องแพนะครับอ่าขึ้นเลยครับขึ้นเลย เราจะล่องแพกันนะ ตอนนี้เราจะนั่งแพกันไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ไปทานนะครับไปทาน อาหารกัน
ครับในตอนนี้ศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับก็ได้นั่งแพนะครับเพื่อที่จะไปรับประทานอาหาร มื้อเย็นกันนั่นเองนะครับ และโครงการอ่างเก็บน้ำเลยนี้นะครับยังช่วยความชุ่มชื้นเขตอนุรักษ์สัตว์ป่าภูหลวง ช่วยฟื้นฟูสภาพป่าให้มีความอุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งอาหารแก่สัตว์ป่าเช่นช้าง ซึ่งมีโครงการฟื้นฟูนะครับ อาหารช้างป่าภูหลวง อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ ของสมเด็จพระบรม ราชชนนีพันปีหลวง ดำเนินการอยู่อย่างเกื้อกูลกันนั่นเองนะครับ ครับบริเวณตรงนี้นะครับกว้างใหญ่ไพศาลมากทีเดียวนะครับ โครงการอ่างเก็บน้ำเลยนะครับหรือเขื่อนแม่น้ำเลยนั่นเองนะครับ เราก็ไปกันเลยครับท่านผู้ชม
บรรยากาศที่อุดมสมบูรณ์ อากาศเย็นสบายนะครับสบายมากเลย ทานอาหารกัน ว่าแล้วก็ไปกันเลย
เทเป็นส่วนรวมนะ
ไม่ได้
รวมเราไปกับมัน
เป็นร้านร้านร้านเรา
เราบอกว่าขอแพ้เมื่อกี้ทีนั้น ขอแพ้แบบนี้นะคือกลางน้ำตรงนี้
แพงกลางน้ำเนาะ เราจะไปไหนไปกลางน้ำดีกว่า
ตรงนี้อย่างนี้นะ
อ่าซัปเปอร์ซัปเปอร์
แพ้นี้นะ สุดที่เรา
อ่าทีนี้เราจะมานั่งแพตรงนี้นะครับตรงสีเหลืองนะครับ เราจะมาทานอาหารกัน มาแล้วก็ตามมาเลยครับมาเลย ทานอาหารกัน
แล้วก็มีที่เล่นน้ำด้วยนะ
มีเล่นน้ำก็มีนะครับ
ขอบคุณไม่ได้ เป็นบันไดแบบเป็นบันได
จะมาทานอาหารครับบรรยากาศที่งดงามมากจบถ่ายให้ได้ผู้ชมดูหน่อย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ในแพก็ได้ถ่ายแล้ว
มี
ถ่ายตอนจบ
เอาเอาเอา
ว่าพ่อมิว
เอาเลย
ว่าพ่อเนี่ย ลื่นอย่างยาวเลย ทีนี้เย็นสบายไปเล่นน้ำได้แล้ว
มากันแล้วครับมา มากันละ
ไม่ได้ถ่ายเราตอนลื่นมานะ
เอาบางคนจับล่วงนี่
ตั้งแต่
โทรศัพท์
โทรศัพท์วางเลยนะวางเลย ในเบอร์โทรอันนั้นใช่ไหมคะ
เอาเสียปูก่อนเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ล่วง
ฮะ
เออเสียมี หมอนมี หมอนมีหนึ่งลูก
อ๋อเลย
ตาย
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม มาดูแพต้นน้ำเลยนะ
เสื้อไปนะเราไปใครจะช่วย
บรรยากาศ สวยงามมากเลยนะครับ อันนี้คือแพนะครับแพ แพน้ำครับในด้านนู้นนะครับ คนเห็นได้ว่าคนนั่งดูกันด้าน กันเยอะนะครับตอนนี้ ผู้คนก็จะ มารับประทานอาหารกันครับทุกคน นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ก็ความสวยงามนะครับ อ่างเก็บน้ำเลยนะ สวยงามมากครับ สามารถที่จะมาเที่ยวมาชมมาดูได้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ บรรยากาศที่เป็นกันเองครับ สำหรับบริเวณด้านหน้านะครับ ก็จะมีวัยรุ่นครับนำเพลงมา สนุกสนานมากทีเดียวครับด้านนี้นะครับ มีเพลงฟังด้วยนะครับ
ดันขึ้นข้างบนไง
อืม
แค่นั้นก็อยู่ แต่ใส่แต่ของอีซีผมใส่
เห็นไหมยี่สิบสี่ใหญ่ยังลงเลย นี่เธอ
หลังจากเดินทางมาถึงที่หมายแล้วนะครับ เราก็มารับประทานอาหารนะครับ ซึ่งเป็นอาหารยามบ่ายๆมื้อเย็นกันนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็ชมบรรยากาศที่สวยงามมากๆเลยนะครับ ขอจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์และติดตาม เป็นกำลังใจให้กับศน.จิ๊บในการทำคลิปต่อไป ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ทำเพลงเด่นเก่งวิชาการแนะนำทำอาหารอาชีพนั้นยิ่งใหญ่ ดูช่องท้องถิ่นไทยโปรดกดไลค์กดแชร์ แน่นอนกดติดตาม